สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไล่ได้เธอไล่ได้เธอไล่ได้เธอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <coughs> อุ้ย มี spinner มี skin นี้แล้วก็มีคาถาพิเศษ สิ่งศักดิ์สิทธิ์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  สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีพี่เคครับเล่นด้วยกันไหมครับพี่ คือแบบ พูดตรงว่าสามวันเนี้ย